บางช่องก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับบางช่องก็ไม่ได้สนใจบางช่องก็ทำนะครับ อ่าแอดก็บอกไม่ได้นะว่าเป็นช่องชื่ออะไรแอดจำชื่อเขาไม่ได้หรอกจำชื่อช่องเขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าถ้าเห็นหน้าก็ก็จะรู้จักอยู่นะครับเพราะเราไม่ได้มันนานแล้วด้วยนะครับมันหลายปีมั้งสองปีสามปีไปแล้ว เออตั้งแต่เราอยู่กัน สมัยก่อนแล้วมันก็ แล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ เออ อันนั้นก็หนึ่งแหละนะครับอันนั้นก็หนึ่งนะ แล้วก็มันมีช่องผู้หญิงอยู่ก็มีนะ เอฟ ซี นะ เพราะว่าที่ไปที่นู่นเนี่ยแอดไม่เคยไปติดตามเขาเลยว่ามีช่องไหนที่ไปจากที่นี่แล้วก็ไป ไปเข้าไปไอ้ทำ อ่าไปตรงนั้นนะแอดก็มีเห็นว่าหลายคนอยู่เออหลายคนอยู่ อ่าที่ไปถ่ายทำตรงนั้นแล้วเขาก็เลิกกันไปก็มีถ่ายทำแล้วก็เลิกกันไปก็มี คือ คือถ่ายไปถ่ายมามันก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยเขามีเขามีอันนี้เนี่ยเขามีอะไรนะ มีเจ้าถิ่น เออเขามีเจ้าถิ่นแล้วเขามีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่ว่าห้าม ห้ามไปถ่ายทำหรือห้ามไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยเขามีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามีเจ้าถิ่นอยู่ไง เขามีบอสนั่นแหละแล้วก็มี YouTube ฝั่งเขาก็มีอยู่หลายช่องถูกไหมล่ะเขาก็ทำมาหากินเหมือนกัน เออเราจะไปแย่งเขาถ่าย นะมันก็จะเกิดการเหมือนกับการแย่งวิวอ่ะแย่งไอ อ่าแย่ง เอฟ ซี ด้วย อ่าแย่ง เอฟ ซี ด้วยถ้าเราไปถ่ายอยู่บ่อยๆบ่อยๆเขาก็คิดว่าเราเป็นคน ไอเป็นไอเป็นชุดเดียวกันหรือเป็นไอทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี มันก็เข้ามาติดตามเข้ามากดติดตามนู่นนี่นั่น พอได้ เอฟ ซี จากเขาอะเป็นเป็นพันๆสองพันสามพันคนอย่างเงี้ยก็เริ่มปั่นได้แล้ว เริ่มสร้างปัญหาเริ่มสร้างประเด็นได้แล้วเห็นไหม เออ ใช่ไหม ก็คนที่เข้าไปปั่นไงคนชนธิดานะครับเข้าไปปั่นเข้าไปพูดให้ให้เออคือเหมือนกับ อ่า เอฟ ซี ในช่องนะไปปั่นคนนู้นปั่นคนนี้แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอ่าอวตารหรือไม่ เราไม่รู้หรอกก็เห็นเขาพูดกันมาแค่นั้นเองว่าไปปั่นให้เขาทำให้เขาเสียหาย ทำให้เกิดความบาดหมางกันนะทำให้เกิดอ่าเกิดการไม่ คือไม่ถูกไม่ถูกใจหรือ หรือเกิดการให้ให้คนเนี้ยคิดว่า อ่ะคนนี้ ทำไมต้องพูดแบบนี้ทำไมให้พูดแบบให้เขาเสียอะไรอย่างเงี้ย เออไปว่าคนนั้นว่าคนนี้มันก็จะทำให้คนมันเข้าใจผิดไง พอเข้าใจผิด ก็ เอฟ ซี ก็ไปตำหนิคนนั้นคนนี้มันก็เกิดปัญหาเกิดประเด็น แค่ในโซเชียลเนี่ยแค่ทำอย่างนี้แค่นั้นเนี่ยมันก็เปิดประเด็นแล้ว เออ ก็น่าไม่แน่ไม่ไม่น่ารู้หรอก ก็รู้เป็นบางช่องนั่นแหละรู้เป็นบางคนแค่นั้นแหละเออแต่ว่าถามว่าทางนู้นเขารู้ไม่รู้ทางนู้นเขารู้เพราะว่าเขาประสบกับตัวเองไงเขารู้แต่เราไม่เคยไปดูเขาไงเราเลยไม่รู้ เออเราต้องมานั่งไล่เพราะเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งไล่ว่าใครเป็นใครยังไงหรือเปล่าเราไม่คงไม่ไปไล่หรอกเพราะว่า เราไม่อยากจะรู้หรือไม่อยากข้องเกี่ยวด้วยมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเอาง่ายๆเราก็แค่พูดบอกว่า เอ่อทางสี่กอไม่มีนะแล้วก็พูดแค่นี้แหละสี่กอไม่มีนะสี่กอไม่เกี่ยวนะเออแล้วก็ โต้แย้งได้แค่นี้นะครับเพราะว่า มันมันออกไปนานแล้วมันไม่เกี่ยวกับทางนี้แล้วต่างคนต่างอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คือคืออย่าอย่ามาเหมาทางนี้อย่ามาเหมารวมตรงนี้แล้วก็พูดแค่นี้ เออ พอทางนู้นเขาเข้าใจมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับก็แยกกันไปเออแตกแยกกันไปไม่เกี่ยวกับเราแล้วล่ะเออ ไม่เกี่ยวแล้ว เราไม่อยากจะไปสนใจหรือไม่อยากจะไปติดตามเขาแล้วว่าใครนะครับ ตัวเขาเองออกมายอมรับเหรอก็ก็ดีนะออกมายอมรับแล้วก็เคลียร์ให้มันจบไปซะนะครับ แล้วก็แล้วก็บอกเลยว่าทางนี้ไม่เกี่ยวนะเออคุณมาจากทางนี้ก็จริงแต่ว่าไม่เกี่ยวกันนะเออก็ต้อง เราไม่ได้รู้เรื่องด้วยเอาพูดง่ายๆไม่รู้เรื่องไม่ได้มีผลกระทบหรือไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นตรงนั้นเลยบอกได้เลยไม่เกี่ยว สั้นๆเลยนะเออไม่เกี่ยวกันนะ เข้าใจนิดนึงนะครับเอาอย่างนั้นดีกว่า เออคุณจะทำมันก็เรื่องของคุณคุณจะได้เงินหรือไม่ได้เงินหรือ ได้ผลประโยชน์หรือไม่ได้ผลประโยชน์มันก็เรื่องของคุณแล้วไม่เกี่ยวคุณจะมีปัญหาก็ต้องเรื่องของคุณแล้วเออเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเอาพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ พูดกันไปเลยยอมรับกันไปเออแยกกันไปนะครับ ใช่ไหมลุงบอกไม่เกี่ยวจะปาดง <laughs> เขาว่าที่ที่สี่กอเออมันไม่เกี่ยวจะปาดงอยู่แล้วล่ะเขาว่าที่สี่กอสี่กอก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเออทุกคนก็ออกมาท้วงติงได้ว่าไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งเออไม่เกี่ยว หรือคุณจะเกี่ยวกับคนอื่นก็แล้วแต่นะแต่เราไม่เกี่ยวกันแล้วกันเราฝั่งนี้เราก็ไม่เกี่ยวกับใครนะเออพูดกันสั้นๆแยกแยกกันนะแยกกันออกไปแล้วกันอย่ามาข้องเกี่ยวกันเพราะเราไม่รู้ไม่เห็นด้วยเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ ไม่มีรู้ว่าแผนการคืออะไรนะครับ เออแผนการแบบนี้ ก็ไม่มีอยู่แล้วเราไม่คิดจะ ชักชวนเราไปทำแผนการพวกนี้นะไปปลุกปั่นคนนั้นเราไม่เอาเด็ดขาดเลยถ้าเรารู้เราก็ไม่เอาเลยบอกได้เลยว่า ถ้าชวนเราไปทำแบบนั้นนะ เออทำแบบไปปั่นกระแสไปทำให้คนเขาผิดใจกันทำให้เขาเกิดความบาดหมางกันเนี่ยเราไม่เอาเด็ดขาดเลยนะครับไม่ต้องมาคุยเลย นะ แม้แต่จ้างให้แอดไปปีนกำแพงเรายังไม่เอาเลย เอฟ ซี แอดบอกเลยเลย ไปปีนรั้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำอยู่แล้วมา มันดูแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์เราที่เราต้องทำไงไม่ใช่ เออเราเห็นมองดูแล้วมันมีผลเสียมากกว่าผลได้เราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะ คืออยากจะทำก็ทำง่ายๆมันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เอฟ ซี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไป อ่าจะมายุยงยุแยงให้เรามีปัญหานะ ใช่อันนั้นเขาสายเดียวกันอยู่แล้วทางนู้นอ่ะแอดไม่ข้องเกี่ยวหรอกทางนู้นเขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขามันสายเดียวกันกันอยู่ทางนู้นอยู่แล้วเออ แอด แอดไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลย คนละประเด็นคนละสายอ่ะพูดง่ายๆอยู่ด้วยกันก็จริงอยู่นะแต่แอดก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวนะแอดบอกตรงนะครับเออไม่เคยยุ่งเกี่ยว คนละสายคนละอยู่ถึงจะอยู่ฝั่งเดียวกันเราก็ไม่สนิทเอาพูดง่ายๆไม่สนิทเลย เอาจริงๆ ไม่เคยสนิทไม่เคย ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่เคยได้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเอาจริงๆแอดไม่ไม่มีนะ <coughs> ถึงแอดจะอยู่อย่างนี้คนเดียวแอดก็อยู่อย่างนี้แหละแต่เราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับพวกพวกนั้น เรารู้เข้าหูนะครับรู้เรื่องราวต่างๆเข้าหูเนี่ย นะตลอดแหละสิ่งไหนที่ไม่ค่อยดีมาประจำ เข้าประจำแอด แอดก็รับรู้อย่างเดียวอ่ะ อ่าคนนี้ เขามีอ่าหลังบ้านกันนะ เออ อ่ามีรายได้จาก เอฟ ซี นะครับฝากมานู่นนี่นั่นอะไรมันจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเข้าหูแอดตลอดเลย เออ มันจะเป็นแบบนั้น แอดก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเพราะอะไรแอดก็ไม่ได้มีหลังบ้านกับใครอยู่แล้วใช่ไหมเออ ถ้ามันมีในสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ได้ยินเข้าหูมาโดยตลอด คนที่ดีๆมันก็อยู่ไม่ได้นานหรอก เอฟ ซี ถูกไหมคนที่มันไม่ได้หวังดีหรือ เอ่อกินหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี นะ มันได้ข่าวเข้าหูประจำว่า กินหลังบ้านยังไงกันอะไรยังไงอย่างเงี้ยเออกับ เอฟ ซี อย่างเงี้ย เออไปหลอก เอฟ ซี มานะครับอย่างงู้นอย่างนี้ทำนู้นเนี่ย แอดก็ไม่เข้าใจเอ๊ะมันจริงหรือมันเท็จหรือยังไงใช่ไหมเออแล้วก็ได้แต่ฟังฟังหูไว้หูแล้วไม่ค่อยเชื่อแต่มันก็มีคน พูดกรอกหูอยู่ตลอดเวลาว่าเออคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ช่องนี้เขาเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้แต่ฟังเขาไว้เฉยๆแต่ก็เราไม่ได้ไปทำอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแอดแอดก็เลยไม่ได้มีสนใจแต่ว่าถามว่ามัน มีผลกระทบอะไรไหม แต่ถ้าเรื่องนี้มันเปิดเผยก็ ความเสียหายก็เกิดจากความเสียหายก็จะเกิดกับลุงป้าไง <laughs> นะถ้ามันเปิดขึ้นมานะก็มันจะเสียหายก็คือเหมือนกับ อ่า YouTube ฝั่งลุงอ่ะทำแบบนู้นแบบนี้ที่มันไม่ถูกอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็จะเสียหายในทำนองนี้ เออ นี่แหละ เอฟ ซี อ่าสวัสดีนะคุณแม่สุมนนะครับ <coughs> ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม อ่อนจันทร์นะครับสวัสดีครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะเข้าหูประจำเข้าหูเข้าหูเข้าหูเรื่องไม่ค่อยดีก็จะเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ไปพูดที่ไหนนะไม่พูดแล้วก็เฉยๆฟังไว้ว่า เออมันจะดังไหมเรื่องแบบนี้มันจะมีใครมามาถามหรืออะไรหรือเปล่าเออมีปัญหาใหญ่กว่านี้ไหม มีคนรู้เยอะแยะไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามัน ถ้ามันเรื่องนี้มันเงียบๆไปไม่มีประเด็นร้อนแรง <coughs> แต่เรารู้อย่างเงี้ยเราก็เฉยๆถ้าความเสียหายมันไม่เยอะเราก็เฉยๆไปแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร <coughs> แต่ถ้าอันไหนที่มันมันสั่นสะเทือนมาก มันเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างมันก็ต้องพูด เออมันก็ต้องพูดแต่มันก็ผ่านมาได้นะผ่านมา เสียหายก็เสียไปเป็นเป็นบาง บางจำพวกบางบางรายอ่ะเสียหายไปก็เสีย แต่ว่า <coughs> คนที่เสียน้อยก็ไม่ได้เป็นไรนะเราก็คิดว่าเอ้ย เขาสูญเสียเงินเท่านั้นเท่านี้มันก็มีอยู่แล้ว เอฟ ซี เรื่องพวกนี้มีตลอด มันมีมาตลอดอยู่แล้ว เออ อย่าง เอฟ ซี ที่เขาจะทุ่มทุนช่วยเหลือใครเนี่ยเขาก็ช่วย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 เขาไม่ได้คำนึงถึงหรอกว่า อ่าภายภาคหน้าหรืออนาคตข้างหน้าเนี่ยคนนั้นจะเป็นยังไง คนนี้คนนั้นจะอยู่กับช่างใหญ่ได้นานแค่ไหนนู่นนี่นั่นแต่เขาตอนณเวลานั้นณชั่วโมงนั้นเขาช่วยคนนั้นเต็มที่ นะช่วยไปเต็มที่เราก็เฉยๆแล้วก็ดูเขาเออเขาได้นู่นได้นี่ได้สร้างบ้านได้รถ เออได้ซื้อคงซื้อของได้ทุกอย่าง นะแอดก็เฉยๆนะไม่ได้ไป ไปอิจฉาริษยาอะไรเขาเลยเฉยๆเราไม่ได้เราไม่ได้มีปัญหาแต่ผลสุดท้ายนะครับเขาก็ทำให้ แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยร้องไห้อะ <laughs> เสียใจนะครับเออเครียดเสียใจว่าเขาไม่น่าเขาพลาดเขาไม่น่าคิดว่าคนนี้เป็นคนดีนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันมันมันไปตัดสินใครไม่ได้หรอกดีไม่ดีใช่ไหมล่ะมันต้องดูใช้ระยะเวลายาวๆดูว่าเขาเนี่ยจะซื่อสัตย์หรือว่าอยู่กับช่างใหญ่นานแค่ไหนยังไงอ่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ดีอย่าง อย่างที่เขาตั้งใจอย่างที่ อ่าแม่แม่หรือผู้ใหญ่เอฟผู้ใหญ่ใจดีที่เขาช่วยเหลือมาเขาไม่ได้ทำให้ได้สมหวัง มันก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ได้สมหวัง ดังที่แม่แม่ที่เขาตั้งใจที่จะให้เป็น ไม่ได้เป็นแบบนั้น เเขาไม่ได้ดีพอ <laughs> เขาได้สมใจแล้วเขาก็ เขาก็ ชิ่งนะครับก็เชิดแล้วก็ไม่ได้ทำตาม อ่า ได้อ่าทำตามที่เคยให้สัญญาไว้ ว่าจะ อ่าทำให้แบบนู้นแบบนี้เขาก็ไม่ทำ เขาก็เฉยได้แล้วก็ก็เฉยเฉย เห็นไหมนะ เจ้าของสถานที่ซวยแล้วคุณจักรพงศ์ อ่ะก็นิดหน่อยเขาก็รู้กันแล้วล่ะมันจะได้รู้กันสักทีนึงไงเออใครดีไม่ดีก็ว่ากันไปแหละเอาพูดกันตรงๆนะ ดีก็ว่ากันไปไม่ดีก็ก็เคลียร์กันแค่นั้นเอง เราก็ได้รู้ไงเขาก็ได้รู้ด้วย เนี่ยเขาจะรู้ว่าใครเป็นใครด้วยแหละต่อไป ใช่ไหม เออ <coughs> มันจะได้เคลียร์กันได้เพราะว่า ยูทูบเบอร์เนี่ยพอเราไลฟ์สดหรือเราพูดเนี่ยเราถึงกันอยู่แล้ว ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวข้องกันมันถึงกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวถึงกันแน่ๆ เออ ไม่ได้มีอะไรนะถึงถึงแน่นอนเพราะมันสื่อกันในทั่วประเทศอยู่แล้วเราใครจะมาดูก็ได้ถูกไหมมันเป็นเปิดเป็นสาธารณะอยู่แล้ว ใครอยากจะมาดูใครอยากมา อ่า รู้ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้มันมาจากไหนยังไงก็ดูกันได้นี่ <coughs> เออศึกษาเอาได้ ตึกตรองดูได้นะครับ อันไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอาไปหรอกอันไหนที่เราไม่รู้แล้วก็ เราก็ดูซิว่ามันใช่หรือไม่ใช่ยังไง <coughs> ถ้าไม่รู้ ก็ต้องไปสืบสาวอ่ากับคนที่เขารู้เอานะครับว่า เอ่อเขาคือจริงหรือเปล่านะครับเป็นคนนั้นใช่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย <coughs> เราก็ศึกษากันไปดูกันไป เดี๋ยวก็ต้องรู้เองแหละ <coughs> ในตีคนคนที่มัน อยู่ที่ไหนมันก็ไม่ได้เอาง่ายๆคนที่เขาเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆ <coughs> ไปอยู่ตรงไหนก็จะเป็น มันแยกไม่ได้หรอ เอฟ ซี แยกไม่ออก ก็จะ หาปัญหาหาเรื่องราวให้มันเกิด ให้มันเกิดมาให้เกิดมีผลกระทบตลอดเวลา <coughs> ก็จะเป็นอย่างนั้น อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นก็พินาศที่นั่นอ่ะอืม ใช่ไหม ก็ตามนั้นนะครับผมนะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่พิจารณาเลยล่ะนะ เอฟ ซี นะ เออก็ ขอบคุณมาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยังไงก็ลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับก็ว่ากันไป <coughs> ใครจะใครจะทำยังไงก็แล้วแต่ คนที่ไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้นานหรอก เอฟ ซี แอดบอกได้เลยเออคนที่อยู่ได้ก็ ก็คือความดีของเขาคือสม่ำเสมอไปนะครับก็อยู่กันไป เออคนที่ไม่ดี มันจะอยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็มีปัญหานะอยู่ตรงโน้นก็มีปัญหาตรงนี้ก็มีปัญหานะมันมีปัญหาตลอดอยู่ไม่ได้ตลอดอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้เพราะอะไร อยู่แล้วบางทีเขารู้เท่าทันไง อ่าเห็นไหมอยู่ตรงนั้นก็มีคนรู้เท่าทันนี่ก็อยู่ไม่ได้มีปัญหานะ เพราะว่าเขาเห็นแล้วไอ้นี่มันอยู่แล้วมันมีประเด็นเนี่ยเดี๋ยวคอยสร้างปัญหาคอย สร้างกระแสให้มันเกิดประเด็นขึ้นมา เขาก็เชิญออกไปไม่ต้องอยู่เอ่อให้ออกไปแค่นั้นเอง อ่าอยู่ไม่ได้ก็ต้องแยกกันออกไปแค่นั้นเองอ่า